ปิ่นโตหนึ่งใบมีหลายชั้น เปรียบเสมือนการสร้างบุญที่ต้องสะสมทีละขั้นทีละชั้น อาหารในแต่ละชั้นก็แตกต่างกัน แต่ต่างก็ทำให้เราอิ่มท้องและมีแรงดำรงชีวิต ร่างกายแข็งแรงเพราะเราได้รับสิ่งที่ปลอดภัยและมีประโยชน์ เช่นเดียวกับการทำบุญ บุญที่แท้ต้องอาศัยศรัทธา ศีล และปัญญา จึงจะก่อเกิดคุณค่า หากทำบุญผิดที่ผิดทาง บุญนั้นก็อาจไม่ต่างจากอาหารที่เป็นพิษ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสารพิษเหล่านั้นที่เราได้รับเข้าไป สิ่งที่ผ่านไปแล้วเราไม่อาจย้อนกลับมาได้ แต่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ทำดีแล้วย่อมได้ดี ทำบุญก็ย่อมได้บุญ ใจเราคิดดี ย่อมดึงดูดสิ่งดีมาสู่ชีวิตเรา โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาล แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับรู้มันเหมือนกัน ผู้พิการทางสายตาใช้เสียงและการสัมผัส ผู้บกพร่องทางการได้ยินใช้สายตาและการกระทำ ฉันใดก็ฉันนั้น การทำบุญก็มีหลายมิติ หากทุกมิตินั้นคือความตั้งใจที่บริสุทธิ์ นั่นก็คือปิ่นโตบุญของเราที่เราสะสมเอาไว้นั่นเอง